เราบวงสรวงซีรีส์สองเรื่องเป็นซีรีส์ออนไลน์ที่จะออกอากาศทางช่อง LINE ที วี เรื่องแรกก็คือเรื่องจังหวะจะรักกับเรื่องที่สองก็คืออัศจรรย์พันธุ์เล็กครับผมก็คือผมเนี่ยจะดูแลควบคุมการผลิตในส่วนของทั้งสองเรื่องนี้เลยในส่วนของเรื่องอัศจรรย์พันธุ์เล็กเนี่ยขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดใครในที่นี้เนี่ยเคยดูเรื่องวัยซนคนมหัศจรรย์บอกเลยว่าอัศจรรย์พันธุ์เล็กเนี่ยคือวัยซนคนคนมหัศจรรย์เวอร์ชั่น สองพันยี่สิบ ครับ
อ่าแล้วจังหวะจะรักอะครับ
ครับผม จังหวะจะรักนี่ก็เป็นเรื่องราวนะฮะของคนที่ไม่เชื่อในความรักเป็นคนที่ต่อต้านในความรักเพราะว่าโดนกระทำโดนกลั่นแกล้งมาก่อนปรากฏว่าอีกคนนึงเนี่ยเป็นคนที่เชื่อในความรักก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยรุ้นกันว่าการที่มาโคจรเจอกันของคนสองคนเนี้ยความรักเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าก็จะเป็นละครเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้
เป็นไงครับความยากง่ายสำหรับเราที่มาเป็นผู้จัดทั้งสองสอง
เอ่ออันนี้ต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าผมเนี่ยได้กองทัพที่ดีนะมีผู้จัดร่วมใหม่มาร่วมงานกับผมด้วยสองคนคนแรกท่านแรกเลยก็คือน้องจอยกับน้องมินครับ
อ่ะคุณเอจอยยังไงครับ
เอา น้องจอย
เริ่มบวงสรวงแล้ว
ค่ะขอ
เอ่อรู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบว่ามาร่วมงานกับพี่เตยกับพี่มิ้นในซีรีส์เรื่องนี้
อ๋อ ก็ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะเป็นครั้งแรกเลยที่มาร่วมงานกับพี่เติร์กแล้วก็พี่มิ้น ใช่ค่ะ
ยากง่ายยังไงบ้างครับ
ยากไงยังไงก็จริงๆยากตรงตรงที่เป็นครั้งแรกอะค่ะใช่ส่วนเอ่อเรื่องความแบบว่าง่ายก็คือรู้สึกว่าเราได้ทีมงานที่ค่อนข้างดีแล้วก็เก่งเลย
ครับ
อย่างการเลือกนักแสดงล่ะครับ มีส่วนในการเลือกนักแสดงอย่างไรบ้างครับ
อืม
เราก็แบบตั้งแต่วันออดิชั่นนะคะก็แบบว่าอยู่ด้วยกันตลอดเนาะแล้วก็แบบมีเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบเข้าร่วมกันตลอดนะแล้วแต่ว่าเรื่องยากง่ายยังไงเนี่ยก็ต้องไปดูตอนเปิดกองอีกทีว่าแบบ
ครับ อืม
อืม
จะเจออุปสรรคอะไรบ้างเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดกองกำลังจะเปิดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เนื้อเรื่องของจังหวะจะรักเนื้อหาประมาณไหนยังไงบ้าง
ก็คืออย่างที่พี่เติร์กได้บอกไว้อะนะคะก็คือแบบว่าเป็นคนสองคนที่แบบต่างกันสุดขั้วเลยอย่างเงี้ยแล้วแบบเราต้องมาลุ้นว่าแบบสองคนนี้เขาจะรักกันได้ยังไงอ่ามันก็เป็นตรงนี้
ครับ
ที่สำคัญนะครับเรื่องนี้เนี่ยอาจจะมีใส่แนวแบบแอคชั่นเข้าไปแบบที่ผมถนัดด้วยเล็กๆน้อยๆในซีรีส์แบบซีรีส์วายเนาะอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันแต่เรื่องนี้เราอยากจะใส่ความหลากหลายเข้าไปเพื่อที่ว่าเป็นซีรีส์ที่จะได้รูปแบบการดำเนินเรื่องเนี่ยไม่เหมือนเดิมเรามีอะไรที่มันน่าสนใจมากขึ้นครับ
แต่เหมือนก็มีตั้งแต่
แต่ยุคแต่ยุคแต่ยุคนี้สมัยนี้แบบว่าคนทำซีรีส์วายค่อนข้างเยอะ
เออซีรีส์มาเยอะเราแบบ
ครับ
ยังไงบ้างเออ
หนักใจอะไรไหมคู่แข่งเยอะอะไรเงี้ย
ก็คือ คือเอาเรียนตามตรงก็คือว่าด้วยความที่ผมถนัดในส่วนของละครนะเนาะเรามา support ตรงนี้เนี่ยผมจะต้องตั้งคำถามก่อนเลยว่าการที่เราจะทำซีรีส์วายในยุคที่ทุกคน ทุกคนทำหมดซีรีส์วายเยอะไปหมดเลยจุดเด่นที่เราจะทำตรงนี้ได้คืออะไรเรื่องแรกเลยเรื่องดราม่าเรื่องอารมณ์ความเข้าขากันของคู่ตัวนักแสดงนำเรื่องนี้ผมให้ความสำคัญมากพอสมควรเราจะมีการ training ที่คืออยากให้คนดูดูแล้วรู้สึกฟินไปกับเรื่องราวสอง ฉากสวยๆ งามๆ ฉาก art อย่างฉากถ่ายใต้น้ำหรือว่าฉากอะไรอย่างนี้ เราจะมีการใส่เข้าไปด้วย ที่สำคัญก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือว่าเราเอาเรื่องของความเป็นละครแอคชั่นของผมมาผสมในซีรีส์ด้วยครับ
กับ feedback อะไรอย่างเงี้ย
เอาในส่วนของ LINE ที วี
เออ
คาดหวังอะไร
ขนาดไหนครับ
คือถามว่าคาดหวังไหมผมค่อนข้างคาดหวังพอสมควร เพราะว่าในยุคนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นยุคดิจิทัลที่ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญกับสื่อโซเชียลมีเดีย ฉะนั้นเนี่ยการที่ผมผมต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าช่องเจ็ดเนี่ยผมขึ้นหิ้งอยู่แล้วยังไงเราก็รักช่อง เจ็ด เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราออกมาบุกตลาดออนไลน์ถามว่าผมคาดหวังไหมผมต้องการที่จะสร้างฐานแฟนคลับ ให้คนรู้จักว่าบริษัท M Flow Entertainment และ Dramagic เองเนี่ยเราเองมีศักยภาพมากพอในการทำซีรีส์ด้วยเช่นกันครับ
ค่ะส่วนผู้จัดมีการวาง character ยังไงให้กับน้องๆนักแสดงหน้าใหม่บ้างคะ
ก็ตามก็คือเลือกจากบุคลิกนิสัยของแต่ละคนเลยค่ะว่าแต่ละคนอ่ะมีความเข้ากับ character ที่เขาเขียนมาหรือเปล่าค่ะ ก็จะประมาณนี้
มีเวิร์กช็อปกันไปประมาณสองสามรอบเลยอะค่ะ
น้องๆนักแสดงยังไงบ้างคะ
อ่าน้องๆครับยังไงบ้างเอ่ยฝั่งนี้ก่อนไหมครับผมยังไงบ้างครับร่วมงานร่วมงานของ
ก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆครับ ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ามีอย่างที่พี่เต๋อบอกไปมีทั้งดราม่ามีทั้งแอคชั่นแล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจที่จะทำให้เป็นซีรีส์วายที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะว่า เออแบ่งแยกเพศโดยชัดเจนเราอยากให้ทุกคนอะมองว่าทุกคนคือเป็นเออเรียกว่าแต่ละคนอ่ะสามารถมีความรักได้โดยที่แบบไม่ได้แบ่งแยกเพศอะครับผม
น้องครับ
ก็ ก็คิดว่าน่าจะเป็นซีรีส์วายที่ค่อนข้างแตกต่างครับ ว่าโดยเรื่องของตัวบทและเรื่องการยิง character ของแต่ละตัวค่อนข้างที่จะชัดเจนและลึกซึ้งนะครับ ค่อนข้างที่จะ real ค่อนข้างมากครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเจาะว่า ใครคิดยังไงจะเกิดอะไรขึ้นต่อไงครับ ให้น่าค้นหามากขึ้นครับ
อ่ะฝั่งนู้นครับ
อ่าทางนู้นเลย
ฝั่งนี้
อ่ะ
ยังไงบ้างเอ่ยเดี๋ยวจะได้ เดินหน้าถ่ายทำ
ครับผม ในส่วนของเรื่องนี้นะครับ
กลับมาข้างหน้านะ
ในส่วนของเรื่องนี้นี่ก็ผมบอกเลยว่ามีความเข้มข้นแน่นอนครับ ไม่แพ้เรื่องอื่นครับผม ฝากติดตามด้วยครับ
ต่อไปเลยครับ
ครับผมก็พูดไปหมดแล้วเนาะก็ขอฝากติดตามแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนนั้นเอาซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับผมอ่า
ก็ ครับผมก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้พวกเราก็ทุ่มเทกันมากๆเลยนะครับ จังหวะจะรักแล้วก็เอ่อความพิเศษเนี่ยนอกจากรันจะเป็นนักแสดงแล้วรันก็เข้าไปช่วยเขียนบทด้วยครับผมก็รับรองว่าสนุกมากๆแน่นอนครับเป็นซีรีส์วายที่ค่อนข้างแตกต่างจากซีรีส์วายที่อยู่ในท้องตลาดเนาะเหมือนที่พี่เติร์กบอกว่าเราเพิ่มซีนแอคชั่นเข้าไปแล้วเราก็เอ่อให้ความสำคัญกับพวกซีนดราม่าเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะให้มันมีความ real มากขึ้นครับให้ให้เขาเรียกว่าคนดูแล้วสามารถ relate ได้กับชีวิตจริงครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ
อ้าวมาพุ่งกับครับมา
ครับผมก็ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ออนไลน์เนาะดังนั้นมันมีตอนที่กระชับมาก เราก็เลยจะจัดเต็มเลยครับทุกๆตอนก็คือจะรอลุ้นได้เลยครับว่าแต่ละตอนเนี่ยจะมีอะไรให้ดูแล้วแล้วก็ฟินน่าติดตามบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม
โอเค
ครับ
ครับทางผู้จัดทั้งสามท่านอยากให้
ครับ
ฝากนิดนึงค่ะ
งั้นให้ให้พี่เติร์กเป็นตัวแทนเลยแล้วกันค่ะ
ครับก็อยากจะขอฝากซีรีส์ทั้งสองเรื่องนะครับ คืออยากจะขอวันนี้วันนี้วันนี้ดีใจมากที่สื่อมวลชนให้ความสนใจนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะประกาศเนี่ยนอกเหนือจากซีรีส์สองเรื่องนี้นะครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าอันนี้เราเป็นออเดอร์เป็นแค่น้ำจิ้ม ปีหน้าผมบอกเลยว่าบริษัท Good Drama และบริษัท M Flow Entertainment เอ่อ M Flow Entertainment เนี่ยเรามีโปรเจกต์พิเศษ โปรเจกต์ใหญ่ที่จะเซอร์ไพรส์ทุกคนกัน เป็นการกลับมาร่วมกันครั้งแรกระหว่างบริษัท Good Drama คือของผม บริษัท M Flow Entertainment ที่จะกลับมาร่วมงานกับบริษัทกันตนากรุ๊ปอีกครั้งหนึ่ง ภายในปีหน้าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ อยากให้ทุกคนติดตามและรอดูเซอร์ไพรส์ครับว่าหลังจากนี้เนี่ยบริษัทในกลุ่มของผมเนี่ยเราจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คนดูบ้าง อย่าลืมติดตามครับ จังหวะจะรักและมหัศจรรย์พันธุ์เล็กขอบคุณครับ
จะได้ดูกันเมื่อไหร่ทางช่องทางไหนครับ
ก็เอ่อถ้าเกิดเรื่องจังหวะจะรักเนี่ยประมาณกุมภาพันธ์ เราอยากจะ on air ในช่วงวาเลนไทน์เนาะจะได้แบบว่ามีในโชว์ในเรื่องของความรักความอบอุ่นความเข้าใจ แล้วก็ส่วนมหัศจรรย์พันธุ์เล็กเนี่ยเป็นต้นปีน่าจะเป็นช่วงวันเด็กครับ ครับผม
โอเค
โอเค